สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Pick a Card วันนี้นะคะ EP 30 แล้วค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทายใจกันนะคะ หัวข้อนี้เลยค่ะ คนรักเก่าอยากบอกอะไรกับคุณ เรื่องของเราก็ผ่านไปแล้วเนอะมีอะไรจะบอกเราอีกหรอ ในคลิปนี้แม่หมอจะอ่านไพ่ตามสถานการณ์เป็นภาพรวมๆนะคะ สิ่งที่คนเก่าอยากบอกอาจจะได้บอก หรืออาจจะไม่ได้บอกก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ เลือกพี่หินก่อนนะคะ แล้วไปฟังผลกันค่ะ คนที่เลือกพี่หินสีขาวนะคะ ไพ่ทำนายว่า เรื่องที่ผ่านมาเขายังฝังใจ ตอนคบกันใหม่ๆ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่น มีเรื่องเข้ามาตลอด เขาคิดมาก กลัวไปไม่รอด เขาพยายามแล้วแต่ดูเหมือนมันไม่ถูกที่ มันไม่ถูกเวลาค่ะ ในใจเขาตอนนี้ยังมีเรื่องอยากอธิบายนะ อยากได้กลับมาคุยกันในฐานะเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ค่ะ เขาอยากขอโอกาสจากคุณให้เขากลับมาแก้ตัวในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปค่ะ เลือกหินสีเขียวนะคะ มาฟังผลทำนายกันเลยนะคะ เราเริ่มคบหากันในวันนั้นเรามีฟอร์มใส่กันมากเกินไป เราทั้งคู่ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจ เราพยายามปรับจูนกันแล้ว เขารู้สึกว่าเราต่างกันเกินไป เขาอยากบอกคุณว่า ช่องว่างของเราในวันนั้น จริงๆมันมีอีกคนเข้ามาแทรก เป็นคนที่เขารู้สึกว่าจูนติดง่ายกว่า วันนั้นที่ไม่กล้าบอก เพราะกลัวคุณรับไม่ได้ ตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกผิดต่อคุณอยู่นะคะ ต่อกันที่หินสีแดงค่ะ กองไพ่นี้ทำนายว่า เขาสงสัยมาตลอดที่คบกัน ว่าคุณรักเขาจริงไหม คุณมีใครอีกคนหรือเปล่า เขาอยากถามคุณว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณไหม ที่ผ่านมาคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่า ความย้ำคิดย้ำทำและความระแวงนี้มันเป็นชนวนที่ทำให้คุณอยากจะไป การไม่ได้เปิดใจพูดกันตรงๆมันเลยทำให้เขาต้องเสียคุณ ทุกวันนี้เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ แต่เขาก็ทำได้แค่แอบส่องคุณเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนะคะ หินสีฟ้าค่ะ กองไพ่นี้ทำนายว่า เขาดีใจนะคะที่ครั้งหนึ่งได้คบกับคุณ มีสิ่งดีๆที่น่าจดจำระหว่างเรา ถึงแม้ตอนจบจะแอบผิดหวังเพราะคุณไม่พูดความจริง เขาอยากบอกคุณว่า เขาให้อภัยสำหรับทุกอย่างนะ เขาปล่อยวางไปแล้วคุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรก้าวต่อไป เก็บสิ่งดีๆของเราไว้ เตือนความทรงจำก็พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ ครบทั้ง 4 กองแล้วนะคะ วันนี้แม่หมออ่านไพ่แบบกว้างๆนะคะ อาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์ของทุกคนค่ะ ใครที่สนใจเช็คดวงส่วนตัวทักไลน์ได้เลยนะคะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ ก่อนจากกันนะคะ แม่หมอขอฝากสร้อยหินมงคลเสริมดวงแบบสวยๆแวะชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ